อ่า นี่ไปต้อนรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่สุวรรณภูมินะคะ ใครไปต้อนรับน้องๆทีมชาติไทยทีมสาวไทยมั่งคะนักวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะ ที่เดินทางกลับมาจาก อันนี้มาต่อเครื่องมาจากไอ้นี่นะคะ กาตาร์นะคะ มาแผ่นดินไทยนะคะ มาถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เครื่องแตะสนามบินสุวรรณภูมิ เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ นี่ก็กำลังเดินเอาออกกันมานะคะ มีหลายคนไปต้อนรับนะเพียบเลยนะ นี่ เดินนำมานี่คือโค้ชด่วนนะคะ ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยวอลเลย์บอลทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะ เดินนำมาเลยนะคะ เป็นโค้ชด่วน ข้างหลังก็น้องเพียว ทัดดาว ปิยนุชอยู่ข้างๆนะคะ ปิยนุชปั้นน้อย นี่เดินนำมา กองทัพสื่อมวลชนก็ไปต้อนรับกันเพียบเลยนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ไปต้อนรับกันเพียบเลย นี่ปิยนุชกัปตันทีม มีทัดดาว มีน้องเพียว มีบุ๋มบิ๋ม มีบุ๋มบิ๋มเดินตามออกมา สามคนข้างหลังพี่ไม่รู้จักจริงพี่ขอโทษ นี่ อันนั้นเป็นตาดำ เป็นสตาฟโค้ชเหมือนกันนะคะ สตาฟโค้ชทีมนี้ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็กองเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ นั่นแพรวพรรณ แพรวพรรณ แพรวพรรณนางเดินไป ซึ่งเขาจะมีนัด ลงแข่งนะคะ สัปดาห์ที่สามที่ประเทศไทยนะคะ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะ วันแรกก็จะประเดิม ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เจอกับสาวเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นั่นเองนี่ อันนั้นนี่นี่ ทัดดาวกำลังคุยกับนายกสมาคมนะคะ ที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนั่นน่ะ คือนายกสมาคมนะคะ สมพรใช้บางอย่าง นี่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 ก็พวกทีมสตาฟนะคะ ทีมโค้ชนี่เสื้อน้ำเงินนั่นนะคะ เนี่ยที่หันมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้คือเลขานายกสมาคมนะคะ พี่แดง พี่แดง ชื่อพี่แดง ถ้านายกสมาคมสมพรใช้บางอย่างนี่คือใจดีมากนะ เป็นนายกที่แบบ เป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลมาหลายสมัยแล้ว แบบใจดี อ่ะนี่บุ๋มบิ๋ม สองคนข้างๆชื่ออะไรอ่ะไม่รู้จักจริงอ่ะนั่น ทัดดาหันหลังนี่ก็ปิยนุชนี่ท่านนายกสมาคมก็ให้โอวาทนะคะ อ่าอาจจะแบบเนี่ยผลงาน เออ เรียกว่าผลงานสัปดาห์ที่สองของทีมสาวไทยนะคะ แพ้เรียบนะ แพ้เรียบเลยสะสี่นัดนี่คือแต่แพ้เซอร์เบียสามต่อสองเซตนี่ถือว่าผลงานได้นะ ถือว่าก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะว่าเซอร์เบียเป็นมืออันดับหนึ่งของโลกนะ อืมเนี่ยน้องพิมพ์บีมบีมพิพิชยา ถือว่าโอเคนะ แต่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเจอนี่คือแบบ งานหินเหมือนกันนะ เนเธอร์แลนด์ ตุรกี ญี่ปุ่น และอีกนัดหนึ่งอะไรนะ สี่นัดอะเออแข่งสี่นัดค่ะ นี่แน่มดวิภาวีมดวิภาวียืนกับบีม ยังไงใครมีบัตรเราก็อย่าลืมไปดูนะคะ บัตรตอนนี้ก็คือโซเอาแล้วแหละ ก็คือมีเมื่อวานนี้เช็คดูนะ เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเช็คดูในไทยทิคเก็ตมาเตอร์ยังเหลือบัตรราคา สองพันหนึ่งร้อย ประมาณเนี้ย สองพันห้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย <laughs> ไม่ไหวนะ ไรนะณตอนนี้ไม่ไหวนะ ราคาบัตรขนาดนี้นะคะ ใครไม่ดูก็ดูทางถ่ายทอดช่องเจ็ดเขาก็ถ่ายทอดยังอยู่นะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์น้อง ปิยนุชกับโค้ชด่วนนิดนึงนะคะ
ก็สำหรับสนามสองนะครับที่บราซิลนะครับก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ว่าเราไม่สามารถชนะใครเลยได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการ เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ยเราสามารถเล่นได้ดีนะครับ แต่บาง
ก็ทำให้เราแบบไม่ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลย แล้วก็มาสนามสามเราก็ต้องเรียนรู้จากสนามสองแล้วก็มาพัฒนากันต่อค่ะว่าจุดบกพร่องของเราตรงไหนแล้วก็แก้ไขไปพร้อม